รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
วันนี้เราจะไปถ้ำนาคากัน Today we are going to Naka Cave.
แซ่บหลาย
So this is your first time
Yes.
sitting on the back of the car.
Sitting on back.
ถ้ำนาคา ถ้ำที่ขึ้นชื่อเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ของพญานาค ใครที่มีศรัทธาและได้ขอพรที่นั่น ขออะไรก็จะประสบความสำเร็จ แต่การที่จะไปถึงถ้ำนาคาที่อยู่ด้านบนไม่ง่ายเลยสักนิด คุณจะต้องเตรียมพร้อมทั้งแรงกายและแรงใจ เดินขึ้นจากพื้นด้านล่าง ต้านแรงโน้มถ่วงขึ้นไปจนถึงถ้ำด้านบน ระยะทางกว่า 1,400 เมตร ใช้เวลากว่า 5 ชั่วโมง มีหลายคนที่สำเร็จเดินไปถึงจุดด้านบนได้ แต่ก็มีคนจำนวนไม่น้อยที่เดินไปไม่ถึง สวัสดีค่ะทุกคน大家好欢迎大家观看จีนแจ่มจ้าน ตอนนี้เพชรอยู่ที่จังหวัดบึงกาฬประเทศไทยค่ะ ตอนนี้นะคะเพชรไม่ได้พาทุกคนไปตะลุยต่างประเทศ แต่จะพาทุกคนมาเที่ยวที่เมืองไทยค่ะ มีสถานที่หนึ่งนะคะ ที่เพชรอยากไปมานานมากเลยค่ะ ก็คือถ้ำนาคา ที่อยู่ที่จังหวัดบึงกาฬแห่งนี้นั่นเองค่ะ แต่เราก็ยังคงธีมต่างประเทศอยู่นะคะ เพราะว่าเพชรพาเพื่อนต่างชาติ2คนมากับเพชรด้วยค่ะ คนแรกนะคะ เป็นสาวญี่ปุ่นนะคะ And this trip I came with my Japanese friend. Please welcome her, Honami. เย
สวัส้ดีค่ะ大家好
คนนี้ชื่อเจียเว่ยเป็นคนจีนค่ะ中国人
Good morning，大家好。
คนนี้ชื่อโฮนามินะคะ เป็น日本人
日本人
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
วันนี้เราจะไปถ้ำนาคากัน Today we are going to Naka Cave.
Yes.
Yes.
Yeah. แต่ก่อนที่เราจะเริ่มไปเที่ยวกันในวันนี้นะคะ เพชรอยากให้ทุกคนกลับไปเมื่อวานก่อนว่าเราไปเที่ยวที่ไหนมาบ้างค่ะ ไปค่ะ กลับไปกันก่อนเลย Okay, so this is like meat.
มี
This is
คอหมูย่าง
you know it? คอหมูย่าง yeah.
คอหมูย่าง
This is crispy pork.
Ah, crispy.
อ๋อ
Roasted chicken.
อืม yeah.
You come to Isan, you have to try ส้มตำ
อ๋อโอเคโอเค
Okay, let's try.
Let's try, let's try.
ส้มตำไทย
ส้มตำไทย
Sometimes try.
อ่าฮะ
This one.
โอเค
ลาบหมู
ลาบหมึกค่ะลาบหมึก
ลาบหมึก
เอาลาบหมึก
Spicy.
Yeah, spicy.
你要微辣
อ่ะนิดหน่อย
นิดหน่อย
นิดหน่อย
เผ็ดนิดหน่อยเผ็ดนิดหน่อย
นิดหน่อย
นิดหน่อย spicy. How to say spicy in
เผ็ด
เผ็ดนิดหน่อยเผ็ด
เผ็ดนิดหน่อย
อ่ะเผ็ดนิดหน่อย เผ็ดนิดหน่อย
This is called ต้มแซ่บ
ต้มแซ่บ
อืมต้มแซ่บ
ต้มแซ่บ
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 ฉันชอบต้มแซ่บฉันชอบฉันชอบค่ะ
わかる
わかるわかるต้ม
อ่า
แซ่บ
你吃过吗ต้มแซ่บอ๋อโอเค
在曼谷
哦
对
อืมอืม
แซ่บร้อย
เออ
うん。美味しい。
おいしい
美味しい。
Chili.
うん。
うん。
You eat.
You try.
うん。
โอเคอืมอืม
แซ่บหลาย
เก่งมาก
แซ่บหลาย
อันนี้พี่บัวค่ะทุกคนเป็นทั้งไกด์และคนขับรถให้กับเราในทริปนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็ต่อไปจะเป็นครูสอนภาษาอีสานด้วย
ได้เลย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาสอนเลยค่ะ
โอเค
จะพาว่าวอีสาน
พาว่าวอีสาน我说他是我们的师傅，我们的导游，然后后面他会是我们的东北话的老师。
OK
Yeah.
Thank you, teacher.
ตอนนี้เราอยู่อุดรธานีใช่ไหมคะ แล้วก็กำลังจะไปบึงกาฬกัน
บึงโขงหลง
บึงโขงหลงประมาณ 2 ชั่วโมง
ใช่ค่ะ โดยประมาณเกือบเกือบ3ตีไปสัก2 ชั่วโมงครึ่ง
2 ชั่วโมงครึ่ง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะหลับก่อนค่ะ
ได้เลย
<laughs> เจอกันที่บึงกาฬค่ะทุกคน Jiawei, can you show what did you choose? 嗯，黄色的。
Big golden.
Yeah.
Yeah.
He chose the big one, and then I feel like I should choose the big one too. So I got this.
<laughs> Green.
Yeah, so nice.
Honami, can I see yours? What?
Wow, <laughs> so cool.
She is the biggest.
This meaning is infinity.
Infinity, yeah.
Infinity.
Oh.
Infinity.
Infinity. Yeah, okay. เดี๋ยวเราไปไหว้กันค่ะ
Wow. ภะคะวะโต
Bhagavato
อะระหะโต
Arahato
สัมมา
Samma
สัมพุทธัสสะ
Sambuddhassa.
สำหรับปู่อือลือที่เรามาไหว้ท่านเป็นที่แรก ถือว่ามีความสำคัญกับจังหวัดบึงกาฬมากเลยค่ะ เพราะคนที่นี่เชื่อว่าท่านถูกสาปให้เป็นพญานาค และได้เฝ้าสถิตดูแลณบึงโขงหลงแห่งนี้ เพราะฉะนั้นเรามาที่นี่ก็จะต้องมาไหว้ท่านเป็นที่แรกค่ะ
เย้ เรากำลังจะขึ้นไปที่หินสามวาฬนะคะ มีเพื่อนร่วมทริปด้วยนะคะ <laughs> มาจากที่ไหนกันคะ
สุรินทร์
มาจากสุรินทร์ <laughs> So this is your first time
Yes.
Yeah.
sitting on the back of the car?
Yes, sitting on the back.
Yeah.
Yeah, new experience.
First time. New experience.
Yeah, different view.
So excited.
<laughs>
Wow.
เราขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นจุดแรกของเรา เป็นhow did you feel sitting on the car?
So excited.
Yeah, like <laughs> shaking.
<laughs>
<laughs>
Like Tokyo Disneyland.
Yeah, in real world.
<laughs> Yeah, real world.
Yeah, it was so fun.
So far.
Yeah, so exciting. Yeah.
Yeah.
Yeah. แล้วก็อันนี้จะเป็นจุดแรกนะคะ เราจะมาสักการะหลวงพ่อพระสิงห์กันก่อนค่ะ 他说
他说，
我们要去那个หินสามวาฬ
嗯，
走在这里，在这边走。
啊，这里啊，
对，เราจะเดินไปทางนี้กันนะคะ
啊，
วันนี้อากาศร้อนมาก
老妈
天气今天天气怎么样？
呀，天气非常好，
非常好，
非常好，
但是很热。
呀，很热，
很热，对。
很热，日本语怎么说呢？
很热，めっちゃ暑い、
めっちゃ暑い。
暑い、
暑い。
めっ
めっちゃ暑い、
暑い。
暑い、
暑い。
暑い。
ใช่
暑い。めっちゃ暑い。
めっちゃ暑い。
<laughs> But I think hot is better than rain.
Ah, yes, I think
So,
Yeah, yeah,
so.
yeah.
yeah.
I think so.
ประตูหินสามวาฬอยู่นี่ เดี๋ยวเราจะเข้าไปกันแล้ว
หินสามวาฬคือเขาจะมีพ่อแม่ลูก
ค่ะ อ๋อ
Mom, Dad and baby.
อ๋อ family
อ๋อ
Family one
family, yeah.
family
family.
他说在这里就是爸爸，走在那边，走到那边就是妈妈，
妈妈
金鱼的妈妈，但是这里是金鱼的爸爸。 <laughs> すごい，真的すごい，真的すごい，
真的すごい。
真的すごい，สวยมาก ไทยสวยมาก ทุกคนสวยจริงๆ โอ้ยทุกคนคะ ตรงนี้ที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นพ่อวาฬค่ะ ส่วนข้างๆตรงนี้ทุกคนเป็นแม่วาฬนะคะนี่ โอ้ ทุกคนสวยมาก
ที่นี่เรียกว่าหินสามวาฬ เพราะว่าถ้าเรามองมาจากมุมสูงนะคะ เราจะเห็นหินเหมือนกับปลาวาฬ3ตัวกำลังว่ายอยู่ในมหาสมุทรเป็นครอบครัววาฬที่มีพ่อแม่และลูกค่ะ
โฮนามิเป็นไงบ้างสนุกไหม สนุกมาก สนุกมาก
Is there a beautiful view?
Yeah, they have beautiful view. Yeah. And beautiful ladies.
หลังจากที่เราลงมาจากหินสามวาฬแล้วนะคะ เราก็มาต่อที่ร้าน หมูกระทะ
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 เย้ชอบหมูกระทะค่ะ
เราตักกันมาเยอะมากค่ะ เพราะว่าหิวมากทุกคน我知道这个是结尾的是吗？
对，大家的海鲜。 Seafood。
Seafood。
海南的 seafood。
结尾 love seafood。
对对。
OK。Hello，大家，我们觉得这里的หมูกระทะ真的真的很便宜，一个人只要259泰铢，在曼谷不能找这个价格。หน้าตาหมูกระทะ เย้ หิวมาก หิวไหม
หิวค่ะ
หิวมาก
หิวหิว
หิว หิวหิว
หิวหิว
ตอนนี้เรามาถึงถ้ำนาคาแล้วนะคะ Yeah, are you excited?
Excited, very, very, very excited.
Why do you want to come here to Naka Cave?
I want to pray for my life and my business. <laughs> Yeah, so we want to success together.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Okay.
Okay.
Did you sleep well last night?
Yes, very well. How about you?
Yeah. Not so well. Last night it was raining so hard. 下大雨。但是
Really?
对，但是โฮนามิ不知道，一点都不知道。 <laughs>
<laughs> 一点不知道。
ใช่โฮนามินอนหลับลึกมากนะคะ ไม่รู้เลยว่าฝนตก แต่เพชรได้ยินตอนกลางคืนฝนตกหนักมากค่ะ เดี๋ยววันนี้ไปเรากำลังจะขึ้นไปข้างบนกันแล้วค่ะ เดี๋ยวไปลุยกันเลย วันนี้เรามากันเช้ามากเลยนะคะ ประมาณเกือบ7 โมงแล้วไหมคะ อากาศดีมากเลยค่ะ ไม่ร้อนเกิน แต่ว่าเพชรว่าถ้าเกิดสายหน่อยน่าจะร้อนไหมคะ
นิดหน่อยค่ะ ร้อนนิดหน่อย
<laughs> ร้อนนิดหน่อย แต่เราสู้ค่ะ เรามาถึงขนาดนี้แล้ว
สู้สู้
<laughs>
โอ้โห ตอนนี้ถือว่าเป็นอีกตอนที่สนุกมากๆเลยค่ะ ได้พาเพื่อนต่างชาติมาลองประสบการณ์ใหม่ๆที่ไทย ทั้งนั่งท้ายรถได้ลองอาหารอีสานแล้วก็ได้ชมวิวที่หินสามวาฬด้วย สวยมากจริงๆค่ะ ประเทศไทยเราเนี่ยไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆค่ะ ส่วนในตอนหน้าเราจะไปขึ้นถ้ำนาคาท้าความอึดกันแล้วค่ะ ทุกคนติดตามรายการจีนแจ่มจ้านในสัปดาห์ถัดไปด้วยนะคะ สำหรับตอนนี้พวกเราไปแล้วค่ะ 再见。